โอ้ยเราคือมีโทรโข่งนะ
ข้างหน้าเลย
ฮัลโหล เราเขินอยู่นะ มีข้าวบ้านด้วยสวัสดีครับข้างบน แนะนำตัวเหรอ เป็นต่อจิรพัฒน์นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย ต่อกำลังปล่อยเพลงแล้วครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย ฝากเพลงด้วยเพลงช็อตฟีลแรงไปไหมนะครับสามสิบมีนาคมอินไตเอนเตอร์เทนเมนต์ครับฝากเพลง แกว่าฉันเขินปะ มีบาจี้นะ สวัสดีค่ะ อะไรนะยืมโทรโข่งหน่อย ได้ได้เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก่อน อ๋อยืมเข้ามาเหมือนกัน ขอโทษนะ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวพูดเสียงเบาปะเขินฟิวเขิน มากันตั้งแต่กี่โมงอะ บ่ายโมง อ๋อว่าแล้ว ช็อต feel แรงไปไหมแปดโมงเช้า คือมาทำอะไร คือมาทำอะไรนะ กินข้าวกันหรือยัง ยังไม่กินหรอ แต่ว่ากินโออิชิ เก่งมาก รสไหนอร่อยที่สุด ชาชาข้าว ชางุ่นเหรอชอบเหมือนกัน เป็นไงบ้างอ่ะ เกนชิ เอ็นดู ไม่เหนื่อยเลย มาขายเพลงอย่างเดียวเลยวันนี้ <laughs> คือเจอใครนั่งงานเมื่อกี้คือ ตัดเต้นช็อต feel หมดแล้ว แต่ว่าเราเขินนะเราแบบไม่กล้าขอเขาถ่ายไง เราหวังว่าเขาจะเขาจะช่วยเราเต้น ทุกคนเต้นหรือยังวันนี้ เต้นเป็นแล้วนะ วันนี้ถ่ายนะหลังจากเนี้ย ซ้อมแล้วนะซ้อมแล้วแต่ว่าทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะเพราะไม่มีลำโพง รู้ยัง คือนอกจากต้องเต้นได้แล้วต้องร้องได้ด้วย สวัสดีครับ สามสิบมีนาฝากเพลงด้วยครับจะฟิลแรงไปไหม ฉันน่าจะอ่านอย่างนี้เอาไว้นะ เป็นไงบ้างวันนี้ทุกคนหมายถึงเราเป็นไงบ้าง ฟัง feedback เราฟัง feedback เขาบอกว่าเป็นธีมรู้ธีมมาวันนี้ รู้ Black Glitter อุ้ยยังอยู่ไหมเนี่ยอ๋อยังอยู่ เขาบอกว่า Black Glitter Gold แล้วก็มี มีหูสีทองหนึ่งอัน ที่เหลือคือไม่มีแล้วโก ทุกคน ช็อต feel แรงไปไหมเย่ <laughs> ขอ ไอเดียหน่อย กินข้าวเย็น มาล่าเหรอร้านนี้นะ ฉันกินบ่อยมาก และปวดท้องทุกครั้งเอา ขอโทษนะไม่ได้บอกที่ร้าน กินยำเหรอ ฮะ มีคลิปเหรอ ทุกคนคือใส่กระเป๋าซับมา นะ แกช่วยช่วยคุยหน่อยดิชวนคุยหน่อย คือฉันคิดไม่ออกอ่ะ คือตื่นเต้นตื่นเต้นยิ่งกว่าการมายืนอยู่ตรงนี้ คือคิดไม่ออก ขอเลขหน่อย เราฝันมา จำไม่ได้แล้ว ชอบฟิวแรงไปไหม แต่ว่าจำเลขได้ มันมีเลขในความฝัน อ๋อห้ามพูดด้วย กับอีกตัวหนึ่งคืออะไรวะ ขอบคุณก่อน ฉันจำไม่ได้แล้วอ่ะ ถ้าถูกเราเอามาเลี้ยงด้วยนะ ถ้าไม่ถูกอย่าบอกนะว่าเอามาจากเนี่ย โอ้ย ถวายโออิชิเลยเหรอ เขารักตายแล้ว เออ เออ ขายเรือแบงด้วย ตัวจริงเรื่องปิ้งย่างเอา กินกิน ที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อย ทุกคนเมื่อยแขนปะ อ๋อก็เลยเอากระเป๋ารองอยู่กระเป๋านี่มันดีจริงๆนะ ขอบคุณครับ อ่าพูดหน่อยพูดหน่อย ช่วยกันพูดหน่อยเดี๋ยว ร้องเพลงให้ฟังเหรอเพลงอะไรตอนนี้ต้องฟังเพลงอะไร มันเป็นอะไรไปไหมหรอจะได้ฟังสดๆหน่อยนะ ด้วยเสียงจากโทรโข่ง เฮ้ยปากหวาน ถ้าถ้าเราลองแล้วทุกคนเต้นให้ดูก่อนได้ไหม เป็นการซ้อมก่อนที่เราจะถ่ายคลิป แต่ว่าจะร้องดังๆเลยเผื่อเพื่อนบ้าน ยังไม่ร้อง แต่ว่าทุกคนจะเต้นยังไงในเมื่อทุกคนโทรศัพท์อยู่ เต้นของก่อนเนาะ โอเคโอเค เป็นตัวแทนหมู่บ้านนะวันนี้ เป็นตัวแทนหมู่บ้าน ในการในการวางแล้วก็จะเต้น เออเออ สู้ชีวิตมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเถอะ เออคาดหวังแล้วนะเราคาดหวังนะ ใครเต้นเป๊ะสุดมีรางวัล
เอาลายขนาดไหน
เอาอะไรที่แบบว่าทุกคนเห็นทุกคนที่ยืนที่นี่เห็นหมดเลย อุ้ยมีคนเต้นแล้วนะ ยอมได้หรอ เออพร้อมยัง สามสิบมีนาคมนี้นะครับอีกสองวัน ช็อตฟีลแรงไปไหม YouTube เอส Entertainment โอ้ วันนี้วันนี้มี short story อี พี สามแล้วดูยัง ฉันยังไม่ได้ดูเลย ยังอยู่ในงานยังไม่ได้ดูเลย วันนี้ทุกคนดูได้ไงมันเน็ตดีเหรอ เออฉันส่งไม่ไปเลยข้อความยังส่งไม่ไปเลย อะไรนะ ค่ายเขียวยังได้อยู่ โอเค ได้ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูนะทุกคน เราเล่นเราดูแล้ว โอเคจะเต้นแล้วใช่ไหมขอโทษนะ ขอโทษ อ่ะเอานะโอ้ย ไม่อยากให้ลองแล้ว ห้าหกเจ็ดแปด ช็อต feel แรงไปไหม ห้าหกเจ็ดแปด ช็อต feel แรงไปไหมจะไปกับใครได้ไงและฉันและเธอ ลัดวงจรหัวใจและเธอก็ไปง่ายๆได้หรอ คุยกันอยู่ดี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 แต่ก็ไม่รู้สิรู้สิเจออีกทีเป็นแฟนกับเขาได้ไงมันช็อตแรงไปไหมเธอ เออ จริงๆนะ อุ้ย ขอบคุณนะคะอีกสองวันฟังได้เต็มๆที่ ยูทูบ ไปได้เห็นไหม โอเค ใครเต้น TikTok ได้แล้วฝากติดแฮชแท็กด้วยครับ ช็อต feel แรงไปไหม challenge สอนเขาเต้นด้วยโอ้โห แก เขาไม่เขาไม่ย้ายมาตรงนี้เลยไหมล่ะ ไปขายเลยเหรอ สวัสดีครับเป็นต่อธีรพันธ์นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย ตัวเป็นๆเลย ตัวเป็นๆเลย เป็นต่อ last one ครับผม ฝากเนื้อฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยอีกสองอีกสองวันมีเพลงแล้วนะครับ รอติดตามด้วยนะครับ ช็อต feel แรงไปไหมครับผม ท่อนหนึ่ง ช็อต feel แรงไปไหมจะไปกับใครได้ไงและฉันละเธอ ลัดวงจรหัวใจและเธอก็ไปยังไงรอ คุยกันอยู่ที่ดีที่ดีแต่ก็ไม่รู้สิรู้สิเจออีกทีเป็นแฟนกับเขาได้ไงมันช็อตแรงไปไหมเธอ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ให้รางวัลด้วยโอ้ย ขอบคุณครับฝากตัวด้วยนะครับ ไปร้องเพลงได้ค่าตัวด้วย แต่ว่าทุกคนเต้นเก่งนะเมื่อกี้ คือยังไงไม่รู้แต่ว่าจบท่านี้ เหมือนที่เตรียม อ๋อ คือเตรียมไว้แล้ว เธอเก่งเกิน เออ ยังไง แล้วเออมาคุยเรื่อง short story ดีกว่า เป็นไงบ้างเขินหมายถึงนี่เหรอ เปลี่ยนเรื่องเลย เปลี่ยนเรื่อง ช่วยเปลี่ยนเรื่องหน่อยได้ไหม เออ เป็นไงบ้างได้ดูทั้งสาม อี พี แล้วใช่ไหม เฮ้ย สนุกปะ อยากให้มี อี พี สี่ปะ บอกลูกค้าหน่อย หาลูกค้า ถ้าลูกค้าเข้าเราทำเลย ทางต่อเพลงใหม่ ใช่ เดี๋ยวรอซิงเกิลสองก่อน ยังไม่มีไปกดดันเขาก่อนเดี๋ยวเผื่อมี <laughs> จดไปแล้วเหรอ เออ ทุกคนชอบใครที่สุดในเรื่อง จริง แล้วสตันสองวีก่อนนะ เป็นต่อ เออ จะจดชื่อหมดนะใน Twitter นะใครวีดอ่ะ ใครวีดอ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค แล้วรอตัวไปนะ ไม่มีหรอก นี่ไม่เคยเห็นเลย ใน Twitter ฉันไม่ใช่ตำรวจ Twitter แต่ว่าเป็นตำรวจไอจี จับหมดนะใครอย่างเงี้ย นี่นี่สแกนหน้าไว้หมดแล้ว โอ้ยดีค่ะมีป้ายไฟด้วย นี่ก็มี ไปร้านไหนอ่ะ คือไฟมันแรงนะ อันนี้แรงกว่าเหรอ ทำไมอ่ะ แสบตามาก แล้วเพิ่งเห็นใน TikTok ใช่ไหม ที่ทำเป็นหูกระต่าย อะไรนะ เหมือนมีอะไรจะพูด แกมันสว่างจริงอันนั้น มันสว่างจริง แข่งกันเลย รอบหน้าคือทุกคนมีป้ายหมดเลยนะ โชว์แล้วมาวัดกัน ว่าไฟใครแรงกว่า อะไรนะ พรุ่งนี้เข้าโรงพยาบาลเลยจริง ก็คือรอบหน้าเดี๋ยวจะใส่แว่นดำมา ใส่มารวมพล ไปไปไปไข่เมื่อกี้ เออ ว้าว ยังไม่กินเลยตกลงเราได้คำตอบหรือยังนะเมื่อกี้ว่าเรากินอะไรดีอะ คือไปเรื่อยเนาะเรา ไก่ทอด เอาแบบ หมูกระทะ กินโปรตีน สามชั้น แหมมันไม่ค่อย healthy เท่าไหร่ละอะไรนะ หมูกระทะเหรอ ทำไมทุกคนคืออันนี้คือเปิดร้านหมูกระทะปะเนี่ย คือทำไมชวนกินแต่หมูกระทะ หม่าล่าตรงนี้ใช่ไหม กินเคยกินอยู่ มันรีรัน มันอร่อยนะ คือที่กินบ่อยเพราะมันอร่อยไง น่ากลัวมากห้องห้อง แกพูดอะไรไว้ digital footprint มาก ฉันไม่ได้พูดชื่อร้านเขานะ ไหน ขอหลักฐาน จริงเหรอจะกลับบ้านแล้ว ลาเล่นลาเล่น จะกลับได้ยังไงยังไม่ได้เต้น TikTok เลย ฉันไม่ลืมหรอกนะ อุ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวฝากฝากพี่เขาไว้ จ๋าใครเรียก เขาเรียกเราไป ฮะ โอ๊ยไม่เอาอ่ะนะเขา บ้านใหญ่มาก เขิน ไม่เป็นไรเราขายทั่วแล้วตั้งแต่เดินมาเมื่อกี้ คือเดินมาทุกคนใครนะ ขายเก่งก่อน บ้านน้อง โอ้ เอาเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกรงใจ <laughs> ได้เดี๋ยวเราไปด้วย เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น คือไปนั่งดู คุยพูดเล่นเหรอ เลี้ยงไหมล่ะ กินเยอะนะ กินจุนะ โอ้คนละบาทก็พอแล้ว เพราะว่ากินของแพงไม่ได้กินเยอะ ทอง คนละหนึ่งบาทเอาทองมา ดูเป็นมิจฉาชีพนะ อะไรนะ
ไม่บอกว่าถ้าจะเอาทองขอขายไตก่อนแล้วกัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เลขนี้เดี๋ยวเรางวดนี้
เรางวดนี้เลขอะไรนะ ห้ามพูด ห้ามพูด อ๋อ แกเก่งเกิน คืออยากเต้นแล้ว ที่เที่ยวที่เซี่ยงไฮ้เหรอ ไหว้ฐาน ต้องไป รู้จักไหม คือเดอะบัน เคยได้ยินไหม เคยได้ยินนะ คือมันจะเป็นฝั่งตรงข้ามของหอไข่มุกอะ ที่มันจะเป็น จริงๆมันจะเป็นตึกที่ออกแนวตะวันตก แล้วมันก็จะมีทางเดินแบบเลียบเลียบแม่น้ำ แล้วมันก็จะไปยืนถ่ายรูปกับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งหอไข่มุกได้ทั้งหมดเลยถ้าไปตอนกลางคืนคือสวยมาก คือต้องไปนะ หอไข่มุกไม่ต้องขึ้นก็ได้เอา แต่ว่าไปดูข้างนอกไงถ้าเราขึ้นหอไข่มุกเราก็จะไม่เห็นหอไข่มุกถูกไหม แล้วเหมือนมีอะไรอ่ะ คือนินทาเหรอ คือยังไงนะ อ๋อคือแบบ ระยะเผาขนนะอันนี้คือไหม้หัวแล้ว ระยะไหม้หัว ใครเพิ่งตื่น เรื่องของฉันหรือเปล่าโรงงานหรือเปล่าตอนนี้คือห้ามห้ามได้ยินเสียงนาฬิกาเลย
คะเดี๋ยวถ่ายคลิปเต้นด้วยกันไหม
ว้าว
ทุกคนร้องด้วย
เออ ซ้อมก่อนได้ไหมหนึ่งรอบ <laughs> ทำไมเสียงอ่อนจัง ได้เขาต้องซ้อมก่อนหนึ่งรอบ
มาทุกคนดูเป็นต่อนะคะ คุณครูเป็นต่อจะมาแล้ว
แต่ว่าให้ทุกคนร้องใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวให้ทุกคนร้องนะ
เราเต้นรอบนี้สลับกัน
ได้ได้อ่ะ เดี๋ยวมูฟของแป๊บนึงนะคะ อย่าร้องคนเดียวนะ อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
เดี๋ยวต้นเสียงนะ
เออต้นเสียงมา challenge ละ
challenge ละคีย์ไหน
เออ เอามานะ ต้องเข้ายังไงอ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปดช็อต feel แรงไปไหมจะไปกับใครได้ไงแล้วเจอเธอ ลัดวงจรหัวใจแล้วเธอก็ไปง่ายๆหรอ คุยกันอยู่ดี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 แต่ก็ไม่รู้สิรู้สิเจออีกทีเป็นแฟนกันเขาได้ไงมันช็อตแรงไปไหมเธอ
ไม่ต้องออกเพลงแล้วเขาร้องได้แล้ว
ใช่ ทุกคนความลับนางฟ้าคืออะไรรู้ป่ะ ทั้งเพลง เนี่ยครบแล้วเนี่ยคือทั้งเพลงใช่
คือหมดแล้ว คือสิ่งที่ทุกคนได้ยินอ่ะหมดแล้วทั้งเพลง
ใช่ อ่ะ
อะไรนะแล้วก็วนใช่
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนถ่ายขอเต็มเสียงนะขอแบบเอาให้ทั้งหมดเนี้ย เขาร้องเป็นพร้อมกับเราเลย
เออ เออ
เลย
อันนี้อันนี้จะลงที่ไหน
ลงที่ไหนเดี๋ยวลงฝั่งนี้ก็ได้
ลงลงทาง
เฮ้ย ฝั่งนี้ก็อยากลงด้วยเราอยากลงด้วยอ่ะเดี๋ยวเราแบ่งกันละกัน
ลงเลยทำสองแบบ
ได้มามามา เราขอเสียงกรี๊ดหนึ่งครั้ง ช็อต feel แรงไปไหมพร้อมกันนะคะ
แล้วเหมือนนางเชียร์มาก สวัสดีครับเป็นต่อนะครับ นี่ได้ยินไหมเนี่ย <laughs> ก็ยังไงทุกฝากผลงานด้วย ยังไงก็นะ <laughs> พูดอะไรวะ ช็อตไป อันนี้คือถ่ายอยู่ใช่ไหม โอเคห้าหกเจ็ดแปดสวัสดีครับ เป็นต่อนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานเพลงที่จะปล่อยด้วยนะคะ อีก สอง วัน สามสิบ มีนาคมนี้ที่ YouTube Insight Entertainment กับเพลงที่มีชื่อว่า ช็อตฟีลแรงไปไหมนะครับ แล้วก็ไปฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกสตรีมมิ่งเลย ใครเต้น TikTok แล้วอย่าลืมใส่ Hashtag ช็อตฟีลแรงไปไหม Challenge กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผลงานการแสดงด้วยนะครับ ใครในกระจกเพราะเธอคือรักแรก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งยังไม่ประกาศชื่อเฮ้เฮ้เฮ้ฝากติดตามในยูเอ่อฝากผลงานฝากติดตามใน Official ด้วยนะครับ นี่ยังไงก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอทุกคนทางบ้าน แต่ว่าก็ได้รับกำลังใจนะครับ ฝากยันไปให้ด้วย น่ารักด้วยมั่นใจด้วย เย่